Part 2ครับ part 2
สอง อีแหบครับอีแหบ
โอ้โห ไม่ยอมง่ายๆนี่หว่า
ไม่ยอม มันไม่ยอมเลย ปั๊มไม่ได้ครับปั๊มไม่ได้ครับสาย10 ปอนด์ครับ
<laughs>
หลบหินก้อนนี้ได้ป่ะไม่รู้
มองลื่น
เสียวเนี่ยอยู่เนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
หินอย่าเชียว อย่าเชียวอย่าเชียว อย่าเชียวให้มันออกไปก่อน พี่เอกเดินส่งของสับมาให้ผม จะสับตรงนี้ มันจะเข้าหิน ชูขึ้นหัวมา ฮึบลอย ลอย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 กูสั่งให้ลอย แม่งไม่ลอย